เทพพยาม ขอนำเสนอ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระประทับยืนบนฐานดอกบัวสามชั้น ปางอุ้มบาท สวยสง่างามมากครับ เป็นพระที่ทรงพุทธคุณ และคุณค่ามาก ผู้ใดมีไว้ครอบครองบูชา จะทำมาค้าขายคล่อง คิดสิ่งใดสมปรารถนาประการครับ